สวัสดีค่ะ กลับเข้าสู่รายการคุยข่าวกับวส919นะคะ อยู่กับดิฉันชัชลัยเช่นเคยค่ะ และยังคงอยู่กับภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานั่นเองค่ะ ส่วนภารกิจของเราในวันนี้จะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 16 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาดำเนินการจัดหาน้ำกินน้ำใช้ในโครงการติดตั้งถังเก็บน้ำ PE ขนาด 3,000 ลิตร พร้อมอุปกรณ์นะคะ โดยหน่วยได้ดำเนินการสร้างฐานติดตั้งถังเก็บน้ำ PE เพื่อเป็นการลดปัญหาการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคของประชาชนในห้วงหน้าแล้ง ณ อาคารนาย่าบ้านวังมนกลาง หมู่ 11 ตำบลท่าอีบุญ อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์นั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 14 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลของหน่วยพัฒนาการคุณภาพชีวิต เข้าดำเนินการก่อสร้างโรงเรียนเลี้ยงไก่พื้นเมือง โรงเรียนเลี้ยงเป็ดไข่ และโรงเรียนเตาเผาถ่านถัง 200 ลิตร ในกิจกรรมงานเกษตรผสมผสานตามแนวทางพระราชทานเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปี 2566 ให้กับประชาชนที่เข้าร่วมโครงการ ณ บ้านพงลำบิด หมู่ 3 ตำบลหนองสโหน อำเภอเมืองตราด จังหวัดตราดนั่นเองค่ะ และมาต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไปค่ะ ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 43 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ตรวจติดตามความก้าวหน้าการปฏิบัติงานตามแผนงานโครงการงบพัฒนาและช่วยเหลือประชาชน ซึ่งประกอบไปด้วยส่งเสริมกลุ่มอาชีพการเลี้ยงปลาทับทิมในกระชัง การส่งเสริมอาชีพการเลี้ยงเป็ดไข่และแปรรูป และการปรับปรุงโรงเรียนตาดีกาบ้านบ่อโซน ณ ตำบลสกอม อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลานั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ